ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้เป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือดูช่วงระยะเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็โฟกัสไปที่ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ หรือว่าคนคุยนะคะที่ยังไม่ได้มีความชัดเจนสักทีนะคะ หรือว่ารักๆเลิกๆก็ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะว่า เป็นยังไงบ้างเนาะพลังงานเป็นอะไรกันนะคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ ใบแรกค่ะ9ดาบเลยนะคะนะค่อนข้างเครียดกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรเลยนะคะ เครียดอะไรเอ่ย Tower ค่ะ น่าจะมีปากมีเสียงกันในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องผิดใจกันก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะมีไพ่ สี่เหรียญค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการหึงหวงก็ได้นะคะนะ หรือว่าเขาคนนี้อาจจะมีเรื่องราวปิดบังคุณนะคะ แล้วตัวคุณนั้นน่ะไปจับได้ไล่ทันแล้วก็เกิดการช็อกนะคะแล้วก็ทำให้มีปากมีเสียงทะเลาะกันก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ10ดาบนะคะ แล้วก็ King of Swords ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะ อาจจะเป็นเรื่องคนรักเก่าของเขาก็ได้นะคะว่าตัวเขาคนนี้ยังจมปากอยู่กับความเจ็บปวดของรักเก่าๆเนี่ยค่ะทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ไปต่อค่อนข้างยากก็ได้นะคะนะ แบบเธอยังไม่ลืมคนเก่าแล้วมาคุยกับฉันทำไมอะไรแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะมีไพ่6ดาบค่ะแล้วเขาคนนี้กวางคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เข้าถึงยากพอสมควรด้วยนะคะเขาน่าจะเป็นคนที่มีกำแพงนะคะไม่ค่อยพูดในสิ่งที่เขารู้สึกอาจจะเป็นคนปากร้ายด้วยก็ได้นะคะนะ คุณอาจจะทะเลาะกันแล้วเขาคนเนี้ยชอบใส่อารมณ์ใส่คุณก็ได้มันก็เลยทำให้เนี่ยตูมตามกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่ค่ะต่อมาค่ะมีไพ่7ถ้วยค่ะแล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะคนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้ค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะ กวางคิดว่าเขาคนนี้อาจจะมีนิสัยค่อนข้างขี้หึงชอบตามก็ได้นะคะสิ่งที่กวางพูดไปอ่ะมันสามารถสลับฝั่งกันได้นะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่แบบขี้หึงหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่แบบขี้หึงแล้วแบบชอบตามนะคะแล้วก็อาจจะแบบคิดไปเองคิดไปก่อนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้นะคะ นะ ต่อมาค่ะมีไพ่ Magician นะคะ แล้วก็ Judgment ค่ะ คนคนนี้น่าจะเงียบขรึม กับหน้าเรากับต่อหน้าเรานะคะแต่ว่าเขาอ่ะจะร่าเริงกับคนอื่น คุณอาจจะไปเจอมาในรูปแบบนี้ก็ได้นะเอ้ยทำไมกับเราทำไมดูตึงจังเลยอ่ะทำไมอารมณ์บูดตลอดเวลาแต่ทำไมกับคนอื่นดูร่าเริงดูแจ่มใส หัวเราะคิกคัก มันก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้คุณเนี่ย ทะเลาะกันก็ได้นะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะมีไพ่2ดาบนะคะพูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะคะ นะคุยกันภาษาเดียวกันแต่ก็เข้าใจกันคนละแบบนะหรือว่าคุณรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณผลักดันอยู่คนเดียวเลย คุณพยายามอยู่คนเดียวเลยนะคะเหมือนตัวเขาเนี่ยมีความเฉยๆนะคะไม่ค่อยทุ่มเทเหมือนที่คุณทุ่มเทนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ทำให้คุณเครียดเพราะว่าอะไรเราอะเทใจลงไปแล้วไง เราเทใจกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วไงเราคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วไงแล้วปรากฏว่ามันไม่เป็นไปตามหวังมันไม่เป็นตามที่เราคิดที่เราต้องการกลายเป็นเราเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวมันก็ทำให้คุณรู้สึกแย่ก็ได้นะคะ มาดูกันต่อแล้วพอบางทีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆจนมันกลายเป็นแบบก้อนกลมๆเรื่องใหญ่ๆเนี่ยค่ะแล้วคุณก็อาจจะตุ้มตามกันแบบนี้ก็ได้นะคะนะเพราะว่าไม่ได้เคลียร์กันตั้งแต่แรกตั้งแต่เรื่องมันแบบเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะอ่ะคราวนี้กวาง list คำถามมาเนาะอ่ะกวางก็จะตอบคำถามประมาณนี้ค่ะว่าปัญหานี้จะคลี่คลายไหมนะคะเขาจะให้ความชัดเจนหรือเปล่านะคะชัดเจนในที่นี้ก็รวมถึงทั้งสถานะแล้วก็รวมถึงปัญหาต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นไหมถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ ความจริงจังในความสัมพันธ์นี้เขายังอยากจริงจังอยู่หรือเปล่าเนอะประมาณนี้ค่ะ อ่ะมาตอบคำถามแรกก่อนนะคะปัญหาทั้งหมดเนี่ยนะคะจะคลี่คลายไหม ขึ้นมาก็ Hanged Man เลยจ้ะ Hanged Man แล้วก็7ดาบนะคะลืมให้ดูไพ่นะจ๊ะ Hanged Man นะคะ7ดาบนะคะ4ถ้วยนะคะแล้วก็3เหรียญค่ะอีกอันนึงค่ะ ถามว่าปัญหาจะคลี่คลายไหมปัญหาเนี้ยมีโอกาสคลี่คลายนะ แต่คุณต้องคุย นะคะ ด้วยความที่เป็นธาตุดินธาตุดินไม่ค่อยอยากจะคุยอะไรกับใครอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเราต้องพยายามเข้าหาบ้างนะคะถ้าเราแบบยังนิ่งยังเฉยยังไม่ทำอะไรเลยนะคะความสัมพันธ์เนี้ย มันหาทางออกไม่ได้หรอกค่ะ ปัญหามันก็ยังคงอยู่เนี่ยค่ะ หัวทิ่มหัวตำอยู่เงี้ยนะคะ ไพ่แฮงแมนน่ะนั่นหมายถึงว่าบางทีณตอนนี้คุณรู้ปัญหาแล้วล่ะ คุณรู้ปัญหาแล้วแต่คุณแบบ ทำเฉย ปล่อยให้เขาแก้ปัญหาไป หรือปล่อยให้แบบปัญหามันแบบหายไปตามกาลเวลาแต่ปัญหามันไม่ได้หายไปตามกาลเวลานะ ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยปัญหานั้นมันก็กลับมาอยู่ที่คุณอยู่ดีนะคะดังนั้นอ่ะเมื่อรู้ว่าปัญหามันคืออะไรแล้วเราก็ควรจะ ยืนมาสองขานะคะเปลี่ยนจากนี้ยืนมานะยืนแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆดีกว่านะคะ เหมือนบางทีเราอาจจะมีความคาดหวังเนาะ คาดหวังว่าพอแก้ปัญหาเสร็จแล้วอ่ะ มันควรจะไปในทิศทางที่เราต้องการ อันนี้มันดู take serious ไปนิดนึงนะคะ ปอคิดว่าน่าจะปล่อยสบายๆปล่อยชิลนะคะแก้ปัญหาแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้อง เราจะต้องดีไซน์เองมันจะต้องแบบเป็นในหัวเราอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องปล่อยชิลไปนะคะถ้าเราคาดหวังนะคะ ถ้ามันไม่ได้ตามนั้นมันก็อาจจะทำให้เราขุ่นเคืองใจเพราะขุ่นเคืองใจเราอยู่ด้วยกันเป็นไง โอ้ไม่อยากจะมองหน้ากันเลย นะคะ นะ เมื่อคุยกันแล้วเมื่อแก้ไขปัญหาแล้วก็คุยให้มันรีแลกซ์นิดนึงนะคะนะ อย่าตีกันล่ะห้าไม้นี่ก็เหมือนจะตีกันอยู่นะคะเนี่ยเหมือนจะงอนมีทิฐิกันอยู่เห็นไหมหันหลังไม่ยอมคุยกันไม่ยอมมองหน้ากันเลยนะคะมองหน้ากันบ้างนะคะ มองหน้ากันบ้างนะ เอาเป็นว่าปัญหาจะคลี่คลายก็ต่อเมื่อพวกคุณสองคน คุยกันค่ะ เคลียร์กันอย่าง ตรงไปตรงมาและไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายนะคะนะ ตอนแม่ค่ะลองขอดูหน่อยค่ะว่าเขาจะให้ความชัดเจนหรือเปล่าบางคนเป็นคนคุยเนอะบางคนแบบคุยคุยอยู่ยังไม่มีความชัดเจนอะไรนะคะ มาดูกันค่ะว่าชัดเจนหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะปัญหานั้นจะชัดเจนไหม มีไพ่2เหรียญค่ะแล้วก็9เหรียญค่ะ King of Cup นะคะ ตามด้วย4ไม้ค่ะ แล้วก็7เหรียญค่ะ ให้ความชัดเจนไหม ให้ความชัดเจนค่ะ ชัดเจนในแง่ของสถานะ status นะคะว่า เธอกับฉันมีโอกาสที่จะ ดูกันไปในอนาคตนะคะ นะ แล้วเขาก็ยังอยากที่จะไปต่อในแบบระยะยาวนะคะ แต่ว่า ก็ต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยเนาะ ต้องพยายามจูนกันนะคะนะอย่าเอาแต่ใจมาก อย่าวีนมากนะคะ อย่ายึดถือตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เนี่ย2เหรียญคือการปรับ2เหรียญมันเหมือนแบบเลข8อะต้องปรับไปปรับมานะคะ ต้องมีความสมดุลนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถึงจะไปได้ เขาถึงจะอยากจะชัดเจนกับเรานะคะนะ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มีอยู่มันก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาในการที่จะ ชัดเจนหรือว่ามีคำตอบอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณกับเขาณตอนนี้จะดีขึ้นไหมนะ ช่วงเวลาระยะเวลาอันใกล้เนี้ยเนาะTemperance ค่ะQueen of Swords ค่ะ นี่ถือดาบขึ้นมาเลยนะจ๊ะ แล้วก็2ถ้วยค่ะ รักกันก็รักกันแหละนะ แต่ไม่รู้จะทิฐิกันทำไมนะคะ แล้วก็4ดาบนะคะ ตามด้วย Queen of Coins ค่ะ มีใครสักคนหนึ่งที่ ยังคงแบบมีอีโก้เยอะนะคะ หยิ่ง เธอไม่ง้อฉันไม่ง้อ เธอไม่คุยฉันไม่คุย เรื่องอะไรฉันจะโทรไปก่อน ไม่เอา แบบนี้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ไปไหนอ่ะ นะคะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น เราก็คงจะต้องลดอีโก้ลงมานะคะ วางฟอร์มลงมานิดนึงนะคะ จากไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว ถ้าการเปลี่ยนการปรับนั้น เป็นการปรับที่ดี เป็นการปรับที่ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์ต่อคนรอบข้างด้วย ก็ควรจะปรับเนาะ มันก็ไม่เห็นเสียหายที่จะปรับนะคะ แต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นที่เราปรับแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันแย่กับตัวเราอะ รู้สึกเศร้าจังเลยอะ ที่ปรับแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องปรับค่ะ หาคนใหม่ดีกว่า <laughs> หาคนใหม่ดีกว่านะคะ นะ และถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบ โมโหมากหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะต้องพัก สักครู่ ให้อารมณ์ที่มันคุกรุ่นเนี่ย มันลงมาแป๊บหนึ่งนะคะ นะ แล้วก็ อย่าหนีปัญหา อ่ะสี่ดาบอย่าหนีปัญหานะคะ อ่ะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะคะอย่าหนีปัญหา เขายังจริงจังหน่อยความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมจริงจังค่ะเมื่อกี้เปิดขึ้นมาแล้วเนอะเขายังจริงจังอยู่ค่ะเขาก็ยังอยากที่จะเรียนรู้กับคุณไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆปรับกันไปเนอะอ่ะคราวนี้มาขอไพ่ข้อความหน่อยค่ะข้อความ เขาชอบนะเวลาคุณยิ้มเวลาคุณหัวเราะ เขารู้สึกว่ามันสดใสมากๆเลยนะคะดังนั้นจะบึ้งตึงกันไปทำไมเนอะ เขามีปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องของความมั่นคง มันก็เป็นไปได้ที่เขาแบบห่างๆไปนะคะหรือว่าเขาอาจจะ เหวี่ยงเราเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องเหล่านี้ก็ได้นะคะเขาอาจจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะณตอนนี้เขายังคงคิดถึงเราอยู่นะคะยังเอาเรื่องของเราออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวนะคะ ถ้าดูแบบโทรคุยเนี่ยก็สามารถถามได้เลยค่ะไม่จำกัดคำถามเนอะอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ เอาให้เคลียร์นะคะปัญหาที่มีอยู่เอาให้เคลียร์นะ ดูกับกวางนะคะกวางขอรายละเอียดอยู่2อย่างนะคะก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะคะที่สำคัญเนาะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าจะดูดวงก็แอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่ก็ได้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย